สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแกคุงดิเตอร์ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์Hypixel ในมินิเกม Build Battle นะ ตอนนี้อยู่กับไอดิวนะไอดิว ดิว
ดิวไหนครับผม
สร้างอย่างนี้สร้างอย่างนี้
คืออะไรวะ desert คือทะเลทรายเหรอ
เออทะเลทราย
ให้เราสร้างอะไรสร้างเป็นบ้านเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เราจะสร้างเป็นแบบเป็นพีระมิดอะอยู่ตรงกลางเนี่ยนี่
อ๋อโอเคโอเค
สร้างเป็นใช่ปะ
เป็นอยู่พีระมิด
แค่นี้พอที่กำหนดไว้เนี่ย
โอเคฮะ
แล้วมันก็ ทำเป็นขั้นขั้นขั้นอะอย่างเงี้ย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำเป็นอยู่
อย่างงี้ วางอย่างงี้เออ
อย่างงี้
โอเคนะ
อ่ะ
เห็นฟ้าที่งดงามแม้ฉันไม่เป็นคนที่ฉลาด มีแค่ฉัน
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 เสียงเพลงไมค์ครับมันสนุกดีนะ
อ่าฮะ
เสียงเพลงตอนสร้างเนี่ย ตึ๊ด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 
โอเคนะตอนนี้เราเริ่มทำกันเลย
เราจะสร้างอะไรกัน
Desert ก็เป็นคำที่ผมเคยสร้างนะแต่ผมว่าผมจะลองทำที่แบบไม่เหมือนเดิมอะ
นี่นะพีระมิดไกด์
เออดิวมานี่ดิว
อ่ะ
เห็นบล็อกอันนี้ปะ
หินบล็อกอันเออทำไม
วางตรงที่เป็นรูอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ แค่เป็นรูเหรอ
เออที่เป็นรูอะ
ไม้หมดเลยเหรอ
เออวางให้หมดเลย เยอะใหญ่เยอะหน่อยนะ
อืม
โอเค
โอ้จะทำรอบๆเลยเหรอ
เออก็เป็นทางเดินไง เข้าใจปะเนี่ย
อืม
นะครับก็ Build Battle นี้ต้องใช้การออกแบบสดเลยนะ ไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะ ใช้ความคิดสดๆนะ ใช่ไหมดิว
อ่ะฮะ
Water ก่อน เดี๋ยว ไม่ต้องห่วงนะว่าไอ้ตรงที่ผมวางเงี้ยมัน ผมตั้งใจไว้แล้วว่ามันไม่ให้มันตรงกันเพราะว่า ธรรมชาติมันไม่เป็นอะไรที่ตรงตรงเป๊ะๆหรอกนะผมก็เลยใช่ป่ะเดียว
อืม
มึงก็เอออย่างเดียวเลย
<laughs>
โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ เฟิบเฟิบ ไอ้ดิวไม่ช็อตป่ะ
จริงเหรอโทษโทษ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคตอนนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วครับพีระมิดของเรา ดิวเอาแคคตัสมาปลูกดิเอาแคคตัสมาปลูกตามต้นดิ
ทางเรียนเรียบร้อยแล้ว อะไรนะ
แคคตัสแคคตัส
แต่ผมก็ถูกเหรอ
ไอ้ดิวหลบดิ แคคตัสปลูกตรงที่เป็นทรายอ่ะสีแดงอย่าปลูกบนสีแดงนะ
ให้ปลูกตรงไหนให้ปลูกตรงไหน เอาต้นอะไรมาปลูกนะ
ต้นไม้อ่ะต้นแคคตัสอ่ะกระบองเพชรอ่ะ
แคคตัส อ๋อโอเค
นี่มัน
ก็บอกกระบองเพชรก็จบ
อันนี้มันไอ้เดียวมันไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษใช่ป่ะ
เลยได้เกรด5นะเว้ย
เกรดห้าไอ้เหี้ย มีที่ไหนวะ
ปลูกรอบๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่อย่าวางอย่างนั้นดิ ใครบ้านมึงสอนวางงั้นเหรอ
วางไงอ่ะ
ก็วางแบบไม่ต้องติดกันมากอ่ะอย่าวางบนสีส้มดิ สีส้มมันคือทางเดินวางอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห่างๆกันหน่อยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ให้มันดูเหมือนเกิดตามธรรมชาติอ่ะ ต้องบอกต้องบอก
แล้วที่หนึ่งชัวร์เลยว่ะไกด์
ไม่แน่ อาจจะมีคนสวยกว่าเราก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวกัน พีระมิดเรามันยัง ไม่สวยเท่าไหร่ ปลูกหญ้ากัน เวลาทุกนาทีในการสร้างมีประโยชน์ครับ เราต้องใช้มันให้ คุ้ม ดิวเร็ว ไอ้ดิวมาปลูกแถวๆตามต้นไม้หน่อยดิ
โอเค
เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว รอบๆไปแล้วกัน มันจะเหมือนไหมเนี่ย
โอ้สวย
จะชนะไหมเนี่ย
อุ๊ยอะไรวะ
พ่อมึงตาย
โอ้ ไว้ทำพีระมิดนี่ทำไปเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย What the fuck แล้วเมื่อกี้เราต้องโหวตให้เขาอูบี คนนี้เหรอ คนนี้มีอูฐด้วย
มีอู่ด้วยนะเว้ย
แต่มันไม่เหมือนอูฐอะดิ เก๋ไป
มันเหมือนไดโนเสาร์อะ
เฮ้ยอันนี้สวยอยู่นะ ตรงไหนวะ มันสวยตรงไหน
แล้วน่าจะทำแบบเป็นทางให้เข้าไปด้วยนะพีระมิดอะ
เฮ้ยเราต้องถือเลเจนด์โชว์เขาเว้ย สุดเดิมสุดเดิม
อันนี้สวยไหมไกด์
ก็สวยไง เฮ้ยของเราแล้วเว้ย
นี่ของเรา มีคนให้ดีเจนเยอะมีคนนึงให้ซูเปอร์พูปอะ
ปล่อยมันไป มันโหวตมาเราก็โหวตกลับไม่โกง อันนี้โอเคพอ
What the คุณต้องการจะสื่อถึงอะไรครับผม
โอเคไว้กัน อูฐสวยดี จะบอกไว้แค่นี้ What the fuck นี่ desert มึงเหรอเนี่ย เอาพูไป แล้วต้องถือ legend ตลอดด้วย อันนี้อะไรอะแคมป์เหรอ
โอ้นี่ขนาดทะเลทรายยังจะบุกแคมป์ร้อนตาย
เออว่ะ ไอ้เหี้ย เบอร์ไปเบอร์ไป
เออ
เอาพูไป ดิวมันพูดถูกว่ะ ไอ้แบบเนี้ยเราเคยสร้างแล้วดิว
จริงเหรอ
เออ
สวยปะ
ไม่ มันก็
นายทราบใคร
คนเดียว
อ๋อ
แต่มันไม่ชนะก็เลยลองเปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยนี้สวยว่ะ กูดไป
ฮาโลวีน
จะพิมพ์สักหน่อยฮะเรา เยสมีผู้บุกเบิกด้วยว่ะ
โด
ไอเอา epic เลย ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย โอเคไป ฟึบ
เย
โอเคนะค้รับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับคำศัพท์คำนี้ก็คำว่า Desert นะไอ้ Desert เนี่ยผมเคยถ้าจำไม่ผิดนะผมเคยสร้างไปใน part ที่2นะโอเคอันนี้เราก็จะมาสร้างแบบใหม่ให้ดูนะโอเคก็สำหรับวันนี้